ก็เลยร้องไห้จ้ะไม่ได้ร้องเพลงเลย
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
แกบิวฉัน
จากวันแรกที่เริ่มเดิน ตั้งแต่ไม่รู้อะไร พูดจาก็เอาแต่ใจ ฉันเอง ไม่รู้คนนี้เป็นที่ไหน
สัมผัสได้ถึงจมูกที่แดงอ่ะใช่ปะ ร้องเพลงอันนี้ดีกว่าคริสต์มาส รูดอฟดีกว่า เพลงนี้เหรอ โอ้ย มันจะไม่รอดเอานะมันจะร้องไห้ ได้
มาเป็นบ้านของกันและกันไง
โอ้ย ซึ้งอ่ะ เข้าตรงไหนคะ หนึ่งสองสาม อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม จากวันแรกที่เริ่มเดิน ตั้งแต่ไม่รู้อะไร พูดจาก็เอาแต่ใจ ฉันเอง ไม่รู้ตอนนี้ฉันเป็นไปแค่ไหน อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง กี่น้ำตาจึงไหล ระหว่างทางนี้ไปหมดเลย แล้วเราก็ได้พบกัน ย้อนกลับมาที่เดิมของเรา ก็เพราะเธอ คอยดูว่าฉันตลอดมา กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ร้องถูกไหมเนาะ แต่ อะไรอันนี้คือดอกไม้เหรอคะ นึกว่าสวน จริงเหรอพูดกันเหรอ
ชอบคลิปไหม
ชอบคลิปไหนอันนี้เหรอ
ถามแค่คนตัดถามคนตัด
อ๋อใครตัด
ถามค่าตา
อ๋อ ขอบคุณนะคือจริงๆป๊อปคอร์นคือ top form ในการตัดคลิปมาโดยตลอดนะคะทุกวันเกิดนะคะ ก็คือร้องไห้ทุกวันเกิด แกสะใจเกิน อืม มีอะไรคุยอีกไหมจ๊ะ ดีว่าคุยไม่เก่ง <laughs> นี่คุยไม่เก่งแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรสบายมาก อ๋อเป็นอย่างนี้ จ๋าจ๋า ทำไมถึงใส่แว่น เพราะว่าเคยบอกทุกคนไว้ว่าก่อนทำเลสิก จะใส่แว่นเป็น stage grad น้องแว่น แกรดแว่นเฉยๆ แต่ว่า <laughs> แต่ว่า ว่ามันไม่ตอนนั้นมันไม่มีหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง ด้วย situation ใช่ก็เลยใส่ stage grad ตัวเองละกันเออแล้วก็แบบคิดอยู่ว่าใส่แบบ ใส่ช่วงไหนดีถึงจะแบบเข้าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเอ้ย Honest Man มันก็ Honest Man มันก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักดีเออเพลงอื่นอ่ะแบบก้อนอื่นอาจจะมีเพลงที่ไม่เข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอใส่แล้วรู้สึกเฮ้ยน่าใส่ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพราะว่ามองอะไรไม่เห็นเลย แบบความเขินใดๆหายไปใช่สนุกมากเลย <laughs> แต่ว่าเป็น stage สุดท้ายแล้วเพิ่งค้นพบช้าไปปะ ไม่เป็นไรก็นั่นแหละเลยได้แบบว่าเผื่อทุกคนอยากเผื่อทุกคนคิดถึง น้องแว่นอะไรอย่างงี้เออ
คิดถึงทุกวันแหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละว่า เพราะมีทุกคนถึงมีเราในวันนี้เหมือนกัน แล้วก็แบบดีใจ ทุกครั้งที่แบบเจอหลายๆคนที่แบบว่า บางทีแบบไม่เจอกันนานแล้วหรือว่า แบบเจอกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยดีใจมากเลยแล้วก็ จะพูดอะไร ลืม <laughs> เรื่องแฟนๆนี่แหละ โอ้นั่นแหละขอบคุณที่อยู่กันมาอ๋อคือเราพูดว่าจริงๆอยากแบบ อยากจำอยากจำชื่อทุกคน ได้หมดเลยถ้า <laughs> มีพลังวิเศษ <laughs> ที่จำทุกคนได้หมดเลยก็คงจะดี แต่ว่า ขอโทษจริงๆที่บางทีก็ คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าจะจำชื่อไม่ได้บางทีก็อยากคุยกับทุกคนให้เยอะกว่านี้คุยแบบว่า เอ้ยแบบ รู้เรื่องราว background ของกันอะไรเงี้ยบางทีเวลามันก็ ไม่ได้มีให้เราคุยกันเยอะขนาดนั้นใช่ไหม แต่ว่า <laughs> เออ น่าได้แค่ว่า นั่นแหละ ก็ แต่ก็ขอบคุณที่มาหากันตลอดเลยนะ เฮ้ย ใช่ ทุกคนก็อย่าลืมหนูนะ หนูจะคอยดู <laughs> หนูจะคอยดูเลย รัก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  เฮ้ย อะไรนะ แล้วอยากทำต่อไหม หมายถึงแอสชีวิต <laughs> อยาก นอนอยู่บ้าน อัน อันนั้นมัน เขาเรียกว่ามัน มองไม่เห็นทางเกินไปค่ะ <laughs> อยากทำอะไรอยากเลี้ยงหมา ไร้สาระเนาะ อะไรนะ มาเห่าสิ เราเล่นไอ้บ้า เฮ้ยก็นั่นแหละอยากเขาเรียกอะไรอยาก balance การเป็นตัวเองกับการ ยังมีทุกคนอยู่ได้เอออย่างนี้ดีกว่าเพราะเราเป็น introvert อะนะ ว่าถ้าเรา word ไปเธอก็อาจจะลืมเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ <laughs> เฮ้ย อุ้ยวันเกิดปีนี้อยากได้อะไร <laughs> เอออยากทำนะอยากเลี้ยงนะ เธอเป็นหมานี่ใช่ไหมล่ะ วันเกิดปีนี้อยากได้อะไร ไม่ใช่ ไม่รู้เลยอ่ะ อยากได้ ตอบแบบไอดอล อยากให้มีด้วย <laughs> ตอบแบบไอดอลไง เออถ้าเป็นในยุควัยนี้นะคะ ก็ อยากได้ความสบายใจ เออ และร่างที่ไม่ปวด <laughs> ใช่ ปวดไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยขอให้ทุกคนมีความสบายใจแล้วก็ร่างที่ไม่ปวดเช่นกันนะคะ ยากเกิน เออนั่นแหละ ทำไมคะจะให้เหรอคะ?